สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมคลิปนี้แซมพามาดูรถส่งมอบอีก1คันนะครับที่โกดังบางนานะครับผมคันนี้เป็น Vios ปี 2020 นะครับผม ขาวสะอาดหมดจดสวยๆเดิมสนิททั้งลำนะครับเลขไมล์น้อยมากครับ 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นคันนี้ นี่สวยมากบอกเลยนะครับผม นี่ คันนี้คุณลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมติดตามแซมมานานนะครับผมให้แซมหารถให้ จองออนไลน์แล้วก็ซื้อเงินสดจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดินทางมารับรถในวันพรุ่งนี้นะครับแต่เช้าเลยนะครับขอบพระคุณอีกครั้งจริงๆจากหัวใจเลยนะครับผมนี่สวยจริงๆครับมาไม่เชื่อดูก่อนดูหน้าก่อน โอ้ ปิ๊งครับบอกเลยว่าปิ๊งเลยนี่ ไฟเฟยสวยมากนะครับผมนี่ ดูห้องเครื่อง เลี่ยมๆแห้งๆนะครับดู สวยมากนะครับดู กระโหลกมอกอสติกเกอร์เนี่ยดูหัวน็อต สวยมากบอกเลยนะครับนี่ ซอกเซิร์กต่างๆสวยนะครับนี่ สวยงามนะครับนี่ดู นี่ นะครับสวยมากนะครับฝาเดิมๆสวยๆเลย มาดู มา นี่ นะครับ นี่ ถือโอกาสขออนุญาตลูกค้ามารีวิวรถนิดนึงนะครับผม เดิมสนิทยางดำเมี่ยม นี่นะครับผม มาดูภายใน เอี่ยมนะครับเอี่ยมเลยบอกเลยว่าเอี่ยม ดูเลขไมล์กันก่อน 36,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับที่ใช้งานไป เนี่ยสวยมากเบาะสะอาด นะครับ ดู ให้ดูผ้าหลังคาสวยดู ใหม่ไม่ใหม่คิดดูเนี่ยดู กระจกไม่ใช่ครับม่าน เนี่ยหรือที่ปิดบังแดดเนี่ยยังไม่แกะพลาสติกเลยนะครับทั้งคู่หน้านะครับ เนี่ยดู สะอาดภายในหอมๆเลยนะครับ นี่นะ ไม่เหม็นอับนะครับเพราะว่าแซมตากแดด นะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องกังวลเรื่องกลิ่นอับนะครับผม นี่ สวยงามนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนิดนึง อ่ะ ดู นะครับผม คันนี้ปี 2020 นะครับผมล็อตนี้หมดแล้วนะครับผมหมดแล้ว คันนี้คือคันที่เลขไมล์น้อยที่สุดของล็อตแล้วนะครับผม คุณลูกค้าก็จองออนไลน์มาเลยนะครับ ถ่ายรูปส่งจองออนไลน์มาเลยซื้อเงินสดเรียบร้อยแล้ว นะครับผมนี่สวยๆนะภาษีไม่ต้องห่วงครับ recheck ให้ทุกคันไม่มีขาดตกบกพร่อง นี่ ปี 69 นะครับ ต่อให้เรียบร้อยนี่นะครับ สวยงาม เดี๋ยวรถล็อตใหม่กำลังทยอยเข้าวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ เป็นยาริสกับ Isuzu Mu X นะ เดี๋ยวแซมจะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าคันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ใครอยากได้รถสวยๆหล่อๆแบบนี้ โทรมานะครับ 0863543692 นะครับผม คลิปนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีมากครับผม สวัสดีครับ